สวัสดีทุกคนที่เปิดเข้ามาฟังพอดแคสต์ใน EP นี้เนาะพอดแคสต์ใน EP นี้เนี่ยอาจจะมีเนื้อหาเกี่ยวกับการฝึกพูดภาษาเนาะซึ่งเนื้อหาในวันนี้เนี่ยเกิดจากการที่เรานัดเจอเพื่อนคนหนึ่งที่ร้านกาแฟเนาะเรากับเขาเนี่ยไม่ได้เจอกันประมาณ1ปี เขาเนี่ยเป็นทั้งเพื่อนแล้วก็ครูภาษาจีนให้กับเราเนาะแล้วปัจจุบันเนี่ยเขาก็มาเรียนต่อที่ เป่ยจิงว่ายกัวหยู่ต้าเฉวยเนาะแล้วเขาเนี่ยก็กำลังทำงานวิจัยเกี่ยวกับการเรียนภาษาอะไรทำนองนี้แหละ แล้วเขาก็อยากให้เราเนี่ยมาเป็นตัวอย่างสุ่มของเขาเพราะว่าเราเป็นนักเรียนของเขาถูกต้องไหม หัวข้อที่เราจะมาพูดกันในวันนี้เนี่ยจะเป็นหัวข้อที่ เขาถามเราเนาะแล้วคำถามที่เขาถามเนี่ยมันก็ทำให้เราได้ย้อนกลับมามองเส้นทางในการเรียนภาษาของเราว่าเราผ่านอะไรมาบ้างเราใช้วิธีไหนแนวคิดแบบไหนในการฝึก ให้ภาษาของตัวเองเนี่ยเกิดพัฒนาการขึ้นเนาะต้องบอกก่อนเลยนะว่าเราเนี่ยก็เคยเป็นคนที่เรียนภาษาได้แต่ว่าไม่กล้าพูดเนาะก็คือไม่มั่นใจในทักษะการสื่อสารของตัวเองเนาะเหมือนกับว่าเรากังวลอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ไม่มั่นใจกับสิ่งที่ตัวเองเนี่ยกำลังจะพูด แล้วเราก็ใช้เวลาหลายปีมากๆที่จะก้าวข้ามความรู้สึกตรงนี้มาได้เนาะซึ่งถ้ามีใครมาถามคำแนะนำว่าทำยังไงให้ เรียนได้ดีหรือว่ากล้าที่จะพูดเนี่ย ถึงตอนนั้นเราก็คงอาจจะให้คำแนะนำเป็นข้อๆไปเนาะแล้วแต่คนที่จะมาถามด้วยนะแต่เราก็ไม่เคยมานั่งเรียบเรียงเนื้อหามาก่อนเลยว่ามันจะต้องทำยังไงหรือมันจะต้องคิดยังไงเนาะ เราก็เลยถือโอกาสใน การเอาเนื้อหาในบทสนทนาเนี้ยมาลองเรียบเรียงเนาะแล้วก็เอาเนื้อหาที่เราสองคนได้พูดคุยกันนะมาแบ่งปันเนาะเผื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อคนที่กำลังเรียนภาษาโดยเฉพาะการพูดเนาะส่วนทักษะด้านอื่นๆเนี่ยถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวจะลองเรียบเรียงแล้วก็ ลองมาพูดให้ฟังดูเนาะทักษะในการพูดเนี่ย ปัญหาที่พบได้บ่อยเนาะเวลาเราฝึกพูดภาษาเนี่ยหลักๆที่เราคิดได้เนาะมันก็จะมีหนึ่งคือผู้ฟังเนี่ยไม่เข้าใจสิ่งที่เรากำลังจะสื่อเนาะหรือว่าเจ้าของภาษาเนี่ยไม่ได้พูดแบบนี้เนาะ สองเลยเนี่ยเราไม่มีความมั่นใจในการพูดเนาะซึ่งตรงนี้สำคัญเนาะมันความมั่นใจเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญกว่าที่ทุกคนคิดเนาะบางคนคิดว่า เราพูดได้ถูกเนี่ยก็โอเคแล้วเนาะเรื่องอารมณ์เรื่อง อย่างอื่นเนี่ยเราไม่ต้องไปแคร์ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาคุยในประเด็นนี้ด้วยเนาะอย่างที่3เลยเนี่ยก็คือ เราเนี่ยอยากฝึกแต่ไม่มีใครคุยกับเราด้วยเนาะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาแชร์แนวคิดในการแก้ปัญหา3อย่างเนี่ยเนาะอย่างแรกเลยเนี่ยเราอยากให้ทุกคนทำความเข้าใจก่อนว่าการพูดเนี่ยเป็นการสื่อสารประเภทหนึ่งเนาะการสื่อสารเนี่ยคือการที่เราพยายามจะบอกให้ผู้ที่รับสารของเราเนี่ยได้เข้าใจสิ่งที่เรากำลังจะสื่อเนาะเราเนี่ยอยากจะสื่ออะไรและเราควรที่จะใช้วิธีอะไรเพื่อให้ผู้รับสารเนี่ยเข้าใจสิ่งที่เรากำลังจะสื่อเนาะ โดยสิ่งที่ทำได้ง่ายที่สุดแน่นอนมันก็คือการพูดเนาะ แต่เนื่องจากมนุษย์เราเนี่ยมีหลายชาติพันธุ์เนาะภาษาที่ใช้ในการสื่อสารน่ะมันก็เลยแตกต่างกันออกไปเนาะ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราอยากจะบอกกับทุกคนก็คือ 1 มองการพูดเนี่ยเป็นการสื่อสารเนาะและให้ภาษาเนี่ยเป็นเครื่องมือในการสื่อสาร ก็เป็นหนึ่งเหตุผลที่เรามาเรียนต่อที่ต่างประเทศเนาะเพราะว่า เราคิดว่าตัวเองมีเครื่องมือเนี่ยแล้วตอนเราคิดเนี่ยเราก็คิดว่าเรามีเครื่องมือแล้วเนี่ยเราจะทำให้เครื่องมือของเราที่เรามีเนี่ยสร้างประโยชน์ยังไงให้เราเนี่ยได้รับประโยชน์สูงสุดกับเราเนาะซึ่งคำตอบในตอนนั้นของเราที่เราได้นี่ก็คือเราสามารถใช้มันในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้เนาะซึ่งแต่ละคนเนี่ยอาจจะมีเป้าหมายหรือว่าแบบว่าความต้องการในการใช้เครื่องมือเนี่ยแตกต่างกันเนาะ เรื่องที่สำคัญมากแล้วก็เป็นคีย์หลักของการเรียนภาษาเลยเนี่ยคือเราต้องการที่จะสื่อสารกับคนอื่นเนาะผ่านภาษาเนาะซึ่งภาษาเนี่ยเป็นเครื่องมือดังนั้นเนี่ยเมื่อเราต้องการสื่อสารอะไรสักอย่างออกไปแล้วแล้วผู้ฟังไม่เข้าใจสิ่งที่เรากำลังจะสื่อเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเราไม่สามารถใช้เครื่องมือนั้นได้เนาะแต่อาจจะแปลว่าเครื่องมือน่ะอาจจะใช้ไม่ได้ในสถานการณ์นั้นๆเสมอไปเนาะ เมื่อเราพูดอะไรแล้วคนอื่นไม่เข้าใจเนี่ยมันไม่ได้เป็นความผิดของเราทั้งหมดเนาะบางทีเนี่ยเราอาจจะพูดถูกต้องทุกอย่างแปลออกมาก็ถูกตรงหลักภาษาเนาะแต่เจ้าของภาษาเนี่ยไม่มีการพูดลักษณะแบบนี้หรือว่าไม่มีการเปรียบเปรยลักษณะแบบนี้เนาะหรือมันก็อาจจะเกิดจากผู้ฟังเนี่ยไม่ได้ตั้งใจฟังเราเนาะมันทำให้สารที่ต้องการจะสื่อเนี่ยคลาดเคลื่อนไปได้เนาะสิ่งที่เราควรทำเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องรู้สึกผิดเนาะแต่ว่าเราลองเปลี่ยนวิธีสื่อสารเช่นเวลาเราคุยกับเพื่อนต่างชาติแล้วไม่เข้าใจเนี่ยเราอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการสื่อสารเช่นเราอาจจะอธิบายเพิ่มเติมใช้ภาษามือหรือว่าใช้แอปแปลภาษาก็ได้เนาะแค่คู่สนทนาเข้าใจสิ่งที่เราต้องการจะสื่อเนี่ยแค่นี้เครื่องมือที่เรียกว่าภาษาเนี่ยก็ทำงานได้ครบฟังก์ชันของมันแล้วเนาะ เราค่อยไปหาทีหลังเนาะว่า ถ้าเราจะพูดอย่างเงี้ยหรือว่าสื่อสารแบบเนี้ยเราควรที่จะสื่อสารยังไงในครั้งต่อไปเนาะแค่นี้ก็คือจบเลยเป้าหมายของเราเนี่ยคือทำให้ผู้ฟังเข้าใจว่าเราต้องการจะสื่ออะไรเนาะแล้วพอเราเข้าใจตรงกันแล้วเนี่ยเราค่อยถามเขาก็ได้ว่า ถ้าเราต้องการจะพูดอย่างเงี้ยหรือจะสื่อสารอย่างเงี้ยมันควรที่จะพูดว่าอะไรคำเนี้ยมันพูดว่าอะไรมันใช้ยังไงในภาษาของเขาเนาะเราก็สามารถถามเขาได้หรือว่าถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถถามเขาได้เนี่ยเราก็จดแล้วก็กลับมา search หาข้อมูล เนาะว่าเราต้องพูดยังไงเนาะการเรียนรู้จากกระบวนการเนี้ยมันทำให้เราอะสามารถเรียนรู้จากข้อผิดพลาดของตัวเองได้เนาะและเราก็ไม่กลัวข้อผิดพลาดไม่กลัวที่จะพูดผิดเนาะเพราะว่าเรารู้ว่าถ้าเราพูดผิดเนี่ยเรารู้แล้วว่าตัวเองเนี่ยควรที่จะเรียนรู้ตรงไหนเพิ่มแล้วก็แก้ไขมันได้เนาะ อย่างที่สองเลยเนี่ยก็คือเรื่องของความมั่นใจเนาะความมั่นใจเนี่ยส่วนตัวเราคิดว่ามันสำคัญกว่าที่ทุกคนคิดมากเนาะคือต่อให้เราพูดถูกต้องทุกอย่างเนี่ยแต่ว่าถ้าเราขาดความมั่นใจเนี่ย บางทีผลลัพธ์ของการสื่อสารเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปเลยก็ได้เนาะเพราะว่าคนฟังเนี่ยจริงๆเขาฟังอารมณ์ด้วยเนาะ อย่างเวลาเราใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยการเน้นเสียงที่แตกต่างกันในแต่ละคำเนี่ยมันสามารถทำให้ความหมายของสิ่งที่จะสื่อเนี่ยเปลี่ยนไปเลยก็ได้เนาะ เราถึงขั้นได้ยินว่าการพูดเนี่ยหากเรามีความมั่นใจในสิ่งที่เราพูดเนาะมันจะชนะหลักภาษาทั้งหมดเนาะเพราะว่าความมั่นใจในการพูดเนี่ยมันทำให้ผู้ฟังสามารถมองข้ามข้อผิดพลาดในสิ่งที่เราพูดออกไปเนาะและมันเพิ่มความน่าเชื่อถือในสิ่งที่เราพูด ส่วนตัวเราเนี่ยเรารู้สึกว่าการที่จะสื่อสารให้มีประสิทธิภาพเนี่ยนอกจากจะต้องพัฒนาเรื่องของคำศัพท์และไวยากรณ์แล้วเนี่ยการฝึกความมั่นใจก็เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็ควรที่จะฝึกไปพร้อมๆกันเนาะสำหรับการฝึกความมั่นใจเนี่ย เราควรเริ่มจากการมีทัศนคติที่ถูกต้องเกี่ยวกับการ ทำผิดพลาดเนาะ ความมั่นใจเนี่ยมันไม่ใช่การที่เรากล้าพูดทุกอย่างที่เรารู้อย่างมั่นใจเนาะแต่เป็นการที่เราไม่กลัวที่จะพูดและพูดสิ่งที่เราต้องการจะสื่อสารออกไปเนาะและยอมรับข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นจากการสื่อสารของเราเนาะเมื่อเกิดข้อผิดพลาดเนี่ยเราก็พยายามอธิบายแก้ไขเรียนรู้ทำซ้ำๆไปเรื่อยๆเนาะไม่ต้องแคร์สายตาคนอื่นว่าอาจจะมองว่าเราไม่เก่งในการใช้ภาษาเนาะเพราะในความเป็นจริงแล้วเนี่ยการเรียนภาษาต่างประเทศเนี่ยมันไม่สามารถเก่งได้ตั้งแต่เริ่มต้นแต่หากไม่เริ่มพูดและกลัวที่จะผิดเนี่ยมันไม่มีทางพัฒนาขึ้นแน่นอนเราเชื่อว่าทุกคนที่สามารถ ก้าวข้ามความกลัวแล้วก็กล้าที่จะพูดได้เนาะ คนคนนั้นเนี่ยจะภูมิใจกับความสำเร็จเล็กๆของตัวเองเนาะจนไม่มีอะไรจะต้องกลัวอีกต่อไป สุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือ ไม่มีใครพูดด้วยแล้วก็พูดกับตัวเองไปเลยเนาะเนี่ยเราเป็นคนหนึ่งที่ฝึกภาษาโดยการพูดกับตัวเองเป็นหลักเนาะเพราะว่า เราเข้าใจเลยว่าทักษะด้านการพูดเนี่ยถ้าเราไม่มีเจ้าของภาษามาพูดด้วยหรือว่าไม่มีเงินไปจ้างติวเตอร์เนี่ยมันยากมากที่จะหาคนมาคุยด้วยได้เนาะก็คือทุกคนก็น่าจะรู้แหละว่ามันยากจริงๆเนาะ โดยวิธีที่เราใช้เนี่ยเราก็จะพูดคนเดียวเนาะไม่ว่าจะเป็นการพูดหน้ากระจกหรือว่าเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนาะเหมือนกับว่าพูดออกเสียงมันออกมาเนาะหรือว่าถ้าเกิดว่าใครโอเคเนี่ยก็สามารถอัดวิดีโอแล้วก็เอามาดูทีหลังได้เนาะบอกเล่าความรู้สึกของตัวเองเนี่ยโดยเนื้อหาที่เราพูดเนี่ยก็จะเป็นเนื้อหาที่แบบว่าเราจะบอกเล่าความรู้สึกของตัวเองบอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในแต่ละวันเนาะแล้วก็เอามันกลับมาเปิดฟังซ้ำแล้วก็มาวิเคราะห์ว่าถ้าเราเล่าเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตอย่างเงี้ยเราควรที่จะใช้ tense ไหนใช้แบบเนี้ยถูกต้องไหมเนาะแล้วเราก็ ดูวิธีการพูดของตัวเองดูความมั่นใจน้ำเสียงการออกเสียงเนาะเวลาเราอยู่คนเดียวไม่มีใครพูดด้วยเนี่ยเราก็จะหยิบกล้องขึ้นมาแล้วก็พยายามพูดเรื่องราวที่เกิดขึ้นอธิบายความรู้สึกของตัวเองเนาะ เพราะว่าการที่เราจะหาโอกาสที่จะได้คุยกับเจ้าของภาษาเนี่ย มันไม่ใช่ทุกคนที่จะมีโอกาสแบบนั้นเสมอไปเนาะหากเรารอแต่โอกาสเนี่ยเราอาจจะไม่มีโอกาสได้เรียนรู้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องสร้างโอกาสให้กับตัวเองเนาะ เราต้องเตรียมพร้อมเสมอ เนาะสำหรับโอกาสเนาะคือเราไม่มีทางรู้เลยว่าเราจะมีโอกาสได้คุยกับเจ้าของภาษาเมื่อไหร่เนาะแต่ว่าถ้าโอกาสมาแล้วอย่างเงี้ยแล้วเราพูดไม่ได้เลยแล้วไม่กล้าที่จะพูดเราอาจจะเสียโอกาสนั้นไปเลยเนาะแต่ถ้าเราเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลาเราฝึกฝนกับตัวเองอยู่ตลอดเวลาเมื่อโอกาสมาแล้วเนี่ยเราก็จะมีความสามารถพอที่จะมองเห็นแล้วก็คว้ามันไว้ได้เนาะเราไม่สามารถรอจนมีโอกาสแล้วค่อยลุกขึ้นมาฝึกเนาะมันเป็นไปไม่ได้หรือมันอาจจะไม่มีโอกาสมาเลยก็ได้เนาะเราสามารถทำสิ่งที่เราพอทำได้เมื่อเรามีโอกาสเนาะแล้วพอโอกาสมาเนี่ยเราก็จะมีความสามารถมากพอที่จะมองเห็นมันแล้วก็คว้ามันไว้ได้เนาะก็หมดไปแล้วเนาะสำหรับแนวคิดในการที่เราใช้ในการฝึกเนาะมันอาจจะไม่ได้เป็นวิธีที่แบบว่าเป็น step step ไปเลยเนาะเพราะว่าแต่ละภาษาเนี่ยมันมีวิธีแล้วก็เทคนิคที่ใช้ในการเรียนอะต่างกันเราพยายามจะพูดรวมๆเนาะไม่ว่าจะเป็นผู้ฟังที่จะเรียนภาษาอะไรก็แล้วแต่เนาะก็หมดไปแล้วสำหรับพอดแคสต์ใน EP นี้เนาะหวังว่าเนื้อหาที่นำมาแชร์กับทุกคนเนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ฟังไม่มากก็น้อยเนาะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย